โดยพี่น้องเนาะ เปิดภาพมากะแบบมื้อนี้ฝนยังบ่ได้ตกจักเทื่อเลยมื้อนี้เนาะ <laughs> ตอนแลงผู้บ่ฝนสิตก ใครแต่ว่าแบบฝนบ่ตกห้ามก่อน ไปหาหน่อไม้ก็เอาโทรศัพท์ไปนำ <laughs> ทางสร้างเพิ่นก็กินข้าวอิ่มเลย แซ่บอยู่บ่แกงหน่อไม้นะ
สุดยอดเลย
แซ่บอยู่เพิ่นว่า แกงหน่อไม้สังไพรเนาะ น้องวันดีกินน้ำเลย เพิ่นโบกอันนี้ ตัวนั้นแล้วแล้วบ่ยังบ่
เนี่ย
โบกหมองนั่งเนาะอันนี้
ไปใช่ไหม
อ๋องามแฮงอีหลีพี่น้องบัดนี้ ตั้งขูดดอกไม้ใส่ให้งามเลยเนาะ เห็นเด้ ยังบ่แล้วเนาะเพิ่นยังสิโบกต่ออีกอยู่ เพิ่นก็ติดเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ ยังบ่ได้ใส่ยาแนวบ่พี่น้องหรือว่าจั่งใด งามเนาะมันแห้งเลยมันแดดเด้
เรียบเต็มเลย
รถก็หลายคันอันนี้เนาะอันนี้ เลือกเอาเลยว่าสิเอาคันใด <laughs> เบิ่งเบิ่ง นี่เนาะอันนี้จะเป็นหน่อไม้ใหญ่ๆเลยพี่น้อง ตามปลาทองเพิ่นเอามาหมกบ่หรือว่าสิมาเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้เนาะ อันนี้ก็ต้ม น้องราตรีก็เป็นคนแกงกับผู้วงพี่น้องไอ้แกงหน่อไม้เนาะ พากันแกงกินเอง เต็มหม้อเลยหน่อไม้สังไพรเพิ่น กำลังข้าง โอ้ น้องกะทิงเอ้ย กะทิงเฮ็ดหยังอะนะ <laughs> ปัดเทือนตลอดได้เพิ่นนี่พี่น้องเห็นบ่ได้กะโห บ่ได้กินข้าวเนาะบ่อยากแกงหน่อไม้บ่จักเอิ้นก็บ่กิน สบายดีล่ะ
สบายดี
โดยเป็นหยังคือบ่กินข้าว บ่อยากบ่
กินปลา
บ่อยากกินหยังอยากกินปลาดุก เพิ่นหลินนั่งหลินอยู่หมองหลินนะปัดดูละสาวหลินนะเด้อ <laughs> เอิ้นกินแกงหน่อไม้บ่เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ คือสิอิ่ม พากันหลินเล็กน้อย ทางปลาทองเพิ่นกวาดขี้เหงื่อออกเนาะเพราะว่ามันแบบมันตอนเราถอกตอนน่ะฮะ มันโฮมเข้ากันแล้วมันสิบ่แห้งเนาะมันแดดกะ
มันน่ะ มันมาแห้งพูดบ่ได้
แบบมันก็เป็นถุงยางกระเป๋าอย่างนั้นแหละเนาะ แบบมันอันนั้นเปื้อนๆหั้นนะ นี่ เพิ่นขุดคุ้มลักหัวกันแล้วแล้ว พังคุ้มลักหัว เพราะว่าตอนนั้นเฮาม้างออกเลย ถ้าฝนบ่ตกมาอีกนี่ก็คือสิจูดได้อยู่ดอก ย้านฝนมาอีก ว่าถ้าฝนบ่ตกมาอีกว่ามื้ออื่นคือสิจูดได้เนาะ มันแดดหั้นนะ ฝนมันก็ตกมาทุกมื้อเนาะอยู่ทางพี่ก็
นี่ไม่ใช่จะทิมมันเลย
เตาแตกอะนะ เออปัดออกหมองใดเจ้าสาวหลินแล้ว ปัดลงมาหลุมพี่
ไปเกิดแล้วเสีย
เริ่มลมมาเลย ว่าอัน เป็นตาฮักแท้ รถทางสร้างเพิ่นเนาะอันนี้ กับรถผู้วงเพิ่นจอด
เป็นไม่สบายดีมือมัน
สบายดีเด้อผู้วง
สบายดี
เว้าเสียงตลกแท้ แซ่บบ่แกงหน่อไม้แกงสองคนเนาะ
แซ่บ
ใน แกงเองแซ่บเองพี่น้องถ้าว่าบ่แซ่บนะครับมื้อหน้านี้บ่แกงอีกแล้ว เพิ่นกระสาบเกี่ยงงามคักเนาะ
เอาแล้วเริ่มแล้ว
เยี่ยมจะมาเด้อเอา มันอยู่หลุมพุเด้
บ่มันเป็นจังซี่
เกี่ยงคักเนาะ ก็สิติดยาแนวแล้ว
อันนี้ก็
บ่ได้ติดกระเบื้องเนาะทางหลุมนี่ ปล่อยแบบนี้เลย
แต่ยาแนวเป็นของพี่น้อง
ยังบ่ทันแห้งที่เนาะอันนี้เนาะ จะหากะติดบ่
แล้ว
เออ
เข้า
แห้งไว
วัดแล้ว ก็เกี่ยวโลนก่อน
ลำขันนะ คือฝนสิตกเนาะมื้อนี้บุครึมๆเลย
อืม ตอนแรกนี่แน่ๆแหละ <laughs> ตอนแรกนี่ตกอีหลีแหละพี่น้องเอ้ย
ข่อยนอนจักเป็นอะไรดีคือว่ากลางมุ้งอยู่แต่ยังยุงครบ
ส่วนหลาย ยุ่งว่ะ อืม
จนลูกมาอันหายังกระติวมาหมัดจนมันขาด
คือขาดไว้แถมุงเก่าเพิ่นบ่
กระมุงตัวน้อยๆแล้ว
อืม
เต็มเบิดแขนขาตื่นมานะ
ระวังนะไข้เลือดออกเลยทุกมื้อนี้เนาะ ฝนมันก็ตกทุกมื้อแน่ยุงแฮงหลาย เป็นติดแล้วแล้วพี่น้องบัดนี้เนาะ นั่งเบื้องนี้เด้
ใจซาเขาเลยแม่
เบื้องนี้ยังบ่ทันสาบ
ทุบออกแม่เบิ้ง อย่าถือลงแหวน ยังบ่แม่นเลยเด้อ สูบออกแม่
มันบ่มีฟองน้ำแม่นบ่
เออหมอนบอกไปซื้อ
อืม เอาแพ้นะเฮ็ดแทนก็ได้บ่
ได้นะ
อืม
ไม่มีแผนทำแทนก็ได้
มันกำลังอันนั้นเนาะมันกำลังเปียกๆตอนนี้ ไปเอาซูนมานี่ก็โอ้ผิดจังหวะอีกแล้ว
ไม่มีแผนเอาผ้าแพรทำแทนได้
ลำไปนำเฮ็ดไปนำ
ใส่อารมณ์ดี เพราะอันนี้เก็บไว้แต่ก่อนแล้ว
อันนี้แห้งแล้วบ่
ยัง
แข็งแหละแต่ว่ามันอันนั้นเด้
จนนั้นแล้วก็มาอันนั้นแหละ
เพิ่นสิเฮ็ดใหม่เนาะ
เนี่ย
ต้องสาบใหม่เด้
เรานั่นไว้ซื้อๆนี่เขายังไม่ได้เคลียร์ยังซะ
อืม ตอนนั้นนะทางนี้บ่ได้ก้นเด้พี่น้องนะก้นแต่ทางแคมนั่นเพราะว่ามันหอมอะนะ เลย ก็เลยบ่ได้ก้นแล้วก็บ่ได้พัง ตัวนั้นก็กลับมาพังคือเก่าบัดนี้ มันบ่มีทางย่างทางไปมันหอมเนาะ ก็เลยพังใหม่ ทางปลาทองเพิ่นก็ตอมขี้เหงื่ออยู่เนาะ เพิ่นตอมกะยะอิหยังเพิ่นเพราะว่ามันบ่อันนั้น ฝนตกทุกมื้อแหล้วมันเปียกบ่เซาเลย มันตกบ่หยุดเนาะจูดก็บ่ได้ กองไว้มันแห้งบ่แห้ง
บานน้ำมันชอบ ที่หันซื้อนี่แล้ว มันโกน
อืมมันลุบเนาะ
มันตกน้ำ
เวลาอาบน้ำผัด
ฝนตกกับอันนั้นเบิดเลย
อืม
ให้มันเห็นหนานี่มันงามนี่
อืม
นี่ดินถมไปเลย
บางฝนตกจะมาเป็นน้ำแบบ
อืม
โอ้ย ปัดนี่เนี่ยคอยมันคอย
สบายดีน้องลิน สบายดี นี่ล่ะ
น้องลินนุ่งสุดสวยเนาะมันนี่ <laughs> ใหญ่เลย
ทิมมาพลอยมาให้ร้านเออเห็นอยู่ข้างคุณล่ะ เห็นอยู่ข้างพุ่น
น้ำเอาเนาะเสร็จผักเนาะเห็ดคือฟองน้ำเลย
แม่
ระวังแต่ <laughs> มีน้ำไปซูน
น้องลินก็มาแล้ว <laughs> บ่ได้ไปซ้ำ
ยันได้เฮ็ดใหม่ มาแต่ว่านี่แมันบ่เฮ้ย
แม่น
เออ
เครื่องมาเมื่อวานนี้ข้อยก็ไปแบบถามเรื่องอัน
เวียก
เวียกเลย
ไปเข้าขี่เข้าในเลยแม่นบ่
ฮะ
ขี่เข้าในบ่ไปทำเวียกหรือว่าเฮือนเพิ่น
ไปแบบฮอดเฮือนแม่แซงแล้วก็แบบผู้เรารับแบบอิหยังผู้เราเฮ็ดเวียกอยู่ในหั้นหั้นนะ
อืมแล้วเราว่าจั่งใด
เราเป็นคนที่เรารับ
อัน
พนักงาน
อืม
เดียวเขาบอกนี่
แล้วก็ ไปคุยนำเพิ่นอยู่หั้นแหละอยู่เฮือนแม่แซง
เราเว้าว่าให้ไปทดลองเบิ่งบัดนี้เนาะแม่นแบบนี้บ่
แม่น
เออ
ประมาณ3มื้อนี่แหละ จักสิว่าแนวใดดอก
ก็สิได้อยู่ดอกเนาะลองเบิ่ง <laughs> พี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าไปวันจันทร์
วันจันทร์สิมานี่แม่นบ่
แม่น
อืม ไปทดลองเบิ่งเวียก
ฟังเบิ่งลองเฮ็ดเบิ่ง
แบบสิเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เอาผู้หนึ่งก่อนเนาะเพิ่นว่า มันก็บ่ได้ไกลเนาะแถวแถวใกล้ๆนี่แหละ
แถว หลักเก้านั่นแหละ
อืม นี่เกลี้ยงงามแล้วบัดนี้
หาเก็บหยังอันนั้นหัวเขา
เพิ่นเก็บอันนั้นไปใส่หม้อหน่อไม้บ่จ๊ะ ต้มหน่อไม้เด้
หาหน่อไม้ก็ได้หลายเติบ ข้าวเนาะเพิ่นน่ะติ ข้าวเนาะ
แท้
มาแทกกันเอา ป้าเบิ่งเด้
บ่
มันต่างกันเหลือเกิน
เพิ่น สาบเนาะใกล้แล้วนะยังติดเบื้องนั้นอันหนึ่ง ต้องเสร็จทำความสะอาดไปนำทางนี้กะ
เฮ็ดติ สบายดีน้องละน้อง เฮ็ดหยังยังแหวนอยู่
สวยงามแล้วบัดนี้เนาะสาบเลย
เอาเก็บไว้ให้แม่นั่นล่ะมันสิเสียน่ะ
สาบเนาะทางลุ่มนี่บ่ได้ติดกระเบื้องพี่น้อง ติดแต่ทางเทิง ทางลุ่มเพิ่นก็แปลงมัน
พอเขาเอามือมาทาปากเลย ได้บ่ ทั้งเหลี่ยมเป็นหยัง ต้องบ่ถนัด
อืม
ไปเติมเลยไปเติมให้รู้ เติมให้เนาะ
เปิดคลิปอยู่ก็เฮ็ดอันนี้ก็ได้ เปิดบ่ตัดเด้อ
เพิ่นเฮ็ดอันนี้ออกเนาะ
ไม่ต้องมีต้องเป็น เติมบางๆหนามัน
ทางนั้นก็เฮ็ดแนวมองต้มหน่อไม้เลย <laughs> มันเต้าเจ้านะเฮาว่ามันบ่กล้าเลย หรือว่าเป็นน้ำถ่านบ่ เนี่ยกินนี่เฮาแกงหน่อไม้ก็เกือบชั่วโมง <laughs> แบบมันหินหินอยู่คือแบบบ่ลุกหั้นนะ เป็นน้ำหมอนเป็นน้ำมันถ่านบ่จักมันเปียกบ่จัก
อืม
มาต้มใส่พื้นมันนี่แหละสิสุกอยู่ดอก เพิ่นขังหม้อเฮ็ดหม้องต้มหน่อไม้เนาะ หน่อไม้ก็ได้หลายเติบ มีแต่หน่อไม้สังไพ ต้มจ้ำแจ่วกะปิเบ้อคือสิแซ่บ
คือมักนอกกะปีน้องกูบ่มัก
เจ้าบ่มักบ่ ต้มแจ่วปลาแดกอีหยังก็ได้ ก็
เขาใช้ ใช้กันแล้วข้าวปุ้นก็ยังไม่ได้กิน
หมักไผหมักมัน <laughs> กินหยังน้องลิน อีหยังอันนี้ ผักกระเทียมจี <laughs> น้องลินเพิ่นได้ส่งเสื้อใหม่พี่น้องเนาะเพิ่นซื้อ ใหญ่เลย หน่อไม้กับมื้อนี้แบบคนอาจจะบ่ได้ไปหาเนาะได้หลายๆไปหากะ พอได้กินอยู่ บางมื้อก็บ่ได้
แบ่งกินง่ายไปเลย
<laughs> อยากจะกินปิ้งปลาดุกบ่ทางนี้นะ
อืม
เออจะพอบ่กินแกงหน่อไม้แล้วซะ น้องกระทิงเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอิ้นก็ซื้อซื่อๆอยู่เนาะเอิ้นก็ เพิ่นอยากกินปิ้งปลาดุก ต้องไปอยู่หม่องมีปลาหลายๆเลยเด้อซะ เออเกลี้ยงงามแฮงอีหลีเนาะอันนี้
เห็นในปีนี้
ใช่ไปข้ามหัว
กระดูกเสียงยังไง
ก็สิปิ้งให้น้องกระทิง มีสาบเนาะ สาบแบบสาบเกลี้ยงๆเลยบัดนี้
แม่แม่
ติดยาแนวเลยแล้วนี่เนาะ
อืม
นั่นเลย มันแห้งเลยแต่เช้านี่ตัวนี้ เบื้องนี้เนาะ มันจะสาบ 2 โมง 3 โมงแล้วเนาะน้องกระทิงยังบ่ได้กินข้าวเลยพี่น้อง เพิ่นบ่อยากแกงหน่อไม้ ต้องทาปิ้งปลาดุก เรียบร้อยแล้วบัดนี้ เพิ่นเฮ็ดนี่แล้วก็ เมื่อว่าจักเนาะหรือว่าจั่งใด บรรยากาศกะ ครึ้มตลอดเวลาเลยเนาะ <laughs> คือฝนสิตกลงมานี่แหละ ตกกลางคืนเมื่อคืนนี่ก็ตกพี่น้องเนาะตกทุกมื้อทุกเว้นฝนก็ได้ เป็นแนมแม่มาติพีก็งามงามเนาะ เพิ่นสาบแบบงามแฮงเนาะเกลี้ยงแฮง แบบเบิ่นกระสาบบ่ได้ติดกระเบื้องอีหยังทางลุ่มนะพี่น้องเนาะแบบติดทางเทิงซื่อๆ แบบเอาขุดอกไม้อิหยังมาตั้งใส่ก็งามเนาะ โดย เป็นหน้าบ้านเนาะ ผู้วงเพิ่นก็ได้เวียกแล้วพี่น้องเนาะ ต้องไปทดลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดหั้นนะมันก็เวียกแบบ เพิ่นเฮ็ดข้าวกล่องอิหยังประมาณนี้แหละเนาะโดย เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี